อู้เดี๋ยวแกมาก่อนอุ้ยออกก่อนอ่ะอุ้ย นี่นี่พอนอนคนเดียว
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
พ่อจะนอนหนูก็ปล่อยพ่อเลยเหรอ ปล่อยพ่อดีกว่า ปล่อยพ่อดีกว่าเด้อ ปล่อยพ่อแล้วปล่อยพ่อโอ้ยไม่ต้องเอาดากมาเนาะ โอ้ยไม่ต้องมาเนาะเลยนี่ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่ต้องเอามาเนาะโบ๊ะ
เอ๊ะพ่อเดี๋ยว สวัสดีค่ะ
โอ้
พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ
ตรงนี้ไม่ต้องเอามาเนาะยังว่าอยู่
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ตรงนี้ไม่ต้องเอามาเนาะ
ซี ทุกทุกท่านค่ะดู
ก็บอกแล้วไงไม่อย่าเอาตรงนี้มาเนาะตรงนี้ นั่นเห็นไหมมันดังปิดแล้วอย่าเอามาเนาะอุ้ย
อยากนั่งด้วยดูใครแม่
พี่จูเดี๋ยวก่อน
มีหย่อนก้นด้วยนะมีหย่อนก้นนั่งด้วยนะ
อย่าเพิ่งหย่อนมาเนาะ
โอ้
โอ้ โอ้ มียาหรอ
หมี หมีอยากนั่งปะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคิวพ่อ
ไอหมีนั่งด้วย
โอ้ มีอย่าเพิ่งเนาะ
มีอย่าเพิ่งเอาดากเนาะ
เออ
ดูมีการเอาก้นนั่งด้วยนะคะ ดูออกสิปะจ๋าหมีจะนั่ง
มีเดี๋ยวก่อน โอ้ย โอ้ย
อันนี้มันเป็นเปของหมีนะ
โอ้ เอาไว้ เอาไว้ให้น้องนอนก่อน
โอ๊ย
มีเอาไว้เอาไว้ให้น้องนอนด้วยนะ มีอย่าเพิ่งนั่นอย่าเพิ่งเนาะนะ
หนาวก็จะนอนโอ้ยไม่ใช่หลอดพี่หลอดก็อยากเล่นด้วยดูค่ะ
พี่หลอดมานี่เร็ว
โอ๊ย
โอ้ยมีอย่าเพิ่งโอ้ย
ดูทำท่าทางเสือพี่หลอด
มีอย่าเพิ่งเถื่อ
กลางให้นั่งหน่อยพ่อจ๋า
อย่าเพิ่งเถื่ออย่าเพิ่งเถื่อ
<laughs> ดูดู
โอ้เอา
อ่ะกลางให้หน่อย
โอ้ย
กลางให้หนูหน่อย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้บาด
ช่วยหนูหน่อยพ่อจ๋า
โอ้ อืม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 
ดูเอาเอา
มีอย่าเพิ่งเนาะ โอ้ย โอ้ยเขานั่งอย่างนี้เบิ้งดูเบิ้งเบิ้ง เบิ้งวันนึงไหม
<laughs> จะได้นั่งไหมนี่
โอ้
จะได้นั่งไหมนี่
เดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ โอ้ ดูดูจะมึงโอ้ยมึงโอ้เดี๋ยวแกมาก่อนโอ้ยออกก่อนอ่ะโอ้ย แต่ยังว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งหนีเลยเดี๋ยว
ดูดูความพยายาม
พี่จูเดี๋ยวก่อนมึงมึง
อากางให้หนูหน่อย อ่ะอ่ะ
เอาเอา
กางให้ก่อนอ่ะ
เอาเอานั่งไว้ นั่งไว้นั่ง เอา
ดูนะใครไม่ดู โอ้ย ดู
อืมอืม โอ้อุ้ย
อุ้ย เจวา
โอ้ยหัวแตก
เจวาเคลี้ยงอะไรมา เจวาว่าให้ลูกฉันนั่งออกก็จานหนูจะนั่งให้ดู
โอ้ย นั่งโลด
ดู เอาเอา
เอาพี่เอาของพี่
กางให้หน่อยอะ
พี่เอาของพี่ พี่เอาด่างเนาะบัดนี้ เอามีเนาะมอง เอามีเนาะยังวะ
ดูดู อ่ะ กางให้หน่อยเวลาทางขาว่าจ๋า
โอ้
อ่ะ ดูดู
เดี๋ยวก็ไปเสียง อืม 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 มึงมึงบอกพอที่นอนเดี๋ยวมึง
ดู
มึงเรียนน้ำสันเมื่อไหร่ได้หมุยเลย ออกมาเลย นี่ นี่พอที่นอนคนเดียวนี่ไม่ต้อง นี่ไม่ต้องพอที่นอนคนเดียว
ว่าจ๋าแย่งของหนูอีกแล้วนะ
พอที่นอนคนเดียวเรือ
ดูนะคะโอ้ย
พอที่นอนคนเดียว
เจะว่าเวียงเวียงเพียงอะไรมาเนี่ยดูเอา
โอ้ย โอ้โห
เอเอพ่อก่อน
เอ๊ะคุย โอ้
เอเอพ่อ
โอ้ย
หนู
โอ้ย
หนูเอเอพ่อหวะแล้ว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 ดูเอาเอา
เดี๋ยวก่อนเนี่ยเธอให้พ่อนอนก่อนหนีเลย
หมี
หนีคุณเธอเด้อ
ดูไงแม่ดู
ให้พ่อเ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 อพอก่อนหนีเลยยา
อ่ะ บอกว่านั่งเอเอพ่อไง
เอเอพอก่อนหนีนางเอเอพอก่อนหนีเด้อ โอ้ยยาเถอะ
โอ้ย
โอ้ โอ้
ดูเอากลางว่ะพ่อจ๋า โอ
เอาพี่ห้มีละเอา
พ่อจ๋าไม่รู้จังหวะเลย ดูเอาเอาเอาผันแข้งผันขา เอา ดูความพยายามอยากเป็นเด็กน้อยอยากเอเอ อยากเอเอ
อยากเป็นน้องน้อย มันบ่ได้ครับหนูกับหนูเป็นน้องไงล่ะ
ดู หนูยังเป็นน้องน้อยอยู่
มึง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 
โอ้ยหมียังเป็นน้องน้อยอยู่
เอา
หมียังตัวเล็กนิดเดียวดูเคยไหมอะกลางกลางกลางค่อมก้นไว้
เอาเอา เอาเอา โอ้เอา
ดูเอาเอา
เอาเอา
ดูเอาป้าจ๋านอนเลยป้าจ๋า
พอนั่งอันนี้นี่ พอพอคนเดียวเลย นี่นั่งก็พอ
อ่ะอ่ะ
แต่ว่านั่งก็โอ้ย โอ้
ดูท่านะ กลางแล้วป้าจ๋ากลางแล้ว
ไม่แสบะ
แย่งเปลกันแล้วนะใครแม่
นี่แหละ จังนี่นั่งจังนี่นั่งบ่นี่นะ
แบงค์อย่ายุ่งกับลูกฉัน
นี่หยัง
ดูดูดูค่ะแม่วาบอกว่าห้ามแย่งลูกฉัน
นี่หยัง โอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ป้าจ๋าไปนอนแล้วป้าจ๋าเร็วๆดู
ขอ
วาดึงไว้เจวาดึงไว้เอาเอาเอาโอ้ย หมี
โอ้ย
หม
บาดีเบิดบาด บาดเบิด
หมีทำอะไรอย่างนั้นลูก
โอ้ยเขานั่งจังบ่ได้นั่งจังที่
โอ้ยเห็นไหม
เรียบร้อย เบิ่ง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 
เอามัดใหม่มัดใหม่ ดูเอาเอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งก่อน
ดูดู
เดี๋ยวกันนะเพียง
ยังอีกยังอีก <laughs>
พี่โจ นั่งสวยๆนั่งสวยๆเร็วๆนั่งสวยๆเดี๋ยวก็จะมาได้ไหม
โอ้ย หนูขอโทษพ่อจ๋า
นั่งลงดีๆเลย
หนูไม่ได้ตั้งใจเปมันเล็ก
ไม่ได้ไม่เอาอย่างนี้เนี่ย
เปมันเล็กเฉยๆ
นั่งขา อืม
ไม่เลียวพ่อจ๋า
ไม่เลี้ยวนี่แหละนี่นี่
เจบาช่วยลูกอ่ะ
อืมอืม
เจบาไปแล้วนะคะแม่
นี่บ่ต้องเลยบ่ต้องมาเฮ็ดหน้าสงสารเลยนี่เจ๊ค่ะ
ดู
บ่ต้องมางอแงเลย
ดู
อืมอืม งอแงบ่ มีงอแงบ่หืม มีจะมางอแง
มีไม่ได้ทำนะ
มีอะไรเฮ็ด
จูไม่ได้ทำดูเจวาพ่อจ๋านี่นี่ไม่เลียวนี่
อืม
ไม่เลียวเลยพ่อจ๋า
อืม อืมอืม
ดูมาลองดูนะคะแม่แม่ว่า
อืมนี่โยมาเนี่ย
ว่าเจวาจะทำยังไง
ถอยก่อน
พ่อจ๋าแกล้งเพี้ยเพี้ยน้องจูสิดูเจวาจะทำยังไงแม่แม่คอยดูนะ
อืม อืม
ดู
อืม
เจวาอยู่ไม่เป็นสุข
อืม
อย่าดุลูกฉัน
อืม อืม
ดู
อืม อืม อืม
ทางนั้นเหมือนไม่สำนึกนะคะแม่ดูสนุกอยู่
นั่งนั่งดีๆนั่งดีนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งลงมาดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงมาดีๆแล้ว
โอ้ยดูหาท่านั่งเอา
นั่งตรงนู้นเดี๋ยวจะมาได้ไหมนั่งใหม่ไม่เอา ไม่เอาค่ะ
ดู
มานี่เลยหนูมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มานั่งรอเดี๋ยวจะมาได้ไหม
มามาเดี๋ยวป้าจ๋ามัดให้ไหมมา
มามาไง มานั่งเดียวไป ไปนั่งดีกว่าลูกไม่ให้นั่งตรงนั้น
<laughs> ก็พ่อจ๋าบอกว่าให้นั่งสวยๆไม่ใช่เหรอ
นั่งตรงนู้น นั่งตรงนี้
ก็หนูนั่งถูกแล้วไง
ไม่ได้
ป้าจ๋านี่ยังไงเนี่ย
นั่งหนูนั่งทำนี้ไม่ได้หนูต้องมานั่งตรงนี้ค่ะนั่งตรงนี้ค่ะนะนะคะ
ป้าจ๋าเรื่องมาก
อืม
บอกให้หนูนั่งหนูก็นั่งแล้วไงดู
อื
หัวใจแตกสลาย
ม อืม
อามัดมัดใหม่โอ้ย
ไป
เดี๋ยวป้าจ๋ามัดให้ใหม่
โอ้ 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 แตกสลายหลุดผู้เดียวนั่นล่ะ แตกผู้เดียวหลุดสลายนั่นนะ
ตดแตกด้วยนะ <laughs> จูเอ้ยมีตดแตกด้วยดู
เดี๋ยวกันนายเบียง ดูเดี๋ยวก่อน
ดู
โอ้ย กูเบิ้ง
ดู
มึงเบิ้ง มึงเบิ้งโอ้พยายาม มึงเบิ้ง
ดู
มึงเบิ้งหุ่นมึงเบิ้ง มึงเบิ้งหุ่นมัดยังบ่แล้วเทื่อได้นี่โอ้ยเสียตีขาดอยู่นี่มันนี่
ดู
มึงเบิ้งหุ่นมึงเบิ้งหุ่นหุ่น เรื่อง
เตะ
โอ้ยบ่ต้องเอเอของแน่นี่เอเออย่างแน่นี่เบิ้งเบิ้ง
ดูให้แม่ดู ดูความอยากนั่งอะ
โอ้ย เอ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  ไม่ไปเอเอยังไงน่ะโอ้ ได้การมารอย อืมหุ่นเอา
ดูเอาเอา
เอาเอา คนอยากนั่งนี่เนาะคนอยากนั่งกับ
เอาไปให้น้องป่ะเอาไปให้น้องเอเอดีกว่า หนูไปก่อยน้องป่ะ
ไปก็น้องก็ดีก็มี
เอาไปให้น้องเอเอป่ะ
ไปไปน้องนอนก็ดี
หนูไปไกวน้องป่ะไปเดี๋ยวเราไปดูต้นหนาวนอนดีกว่าให้น้องจูไกวน้องจูถ้าจะไม่ไหวกับเปลนี้แล้วใครแม่ดูอ่ะไม่ยอมอีก
ไปบ่ โอ้
ไปไปไปเอเอน้องป่ะ
อะ
ไปกันเลยไปไป